กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทวินทองคอร์ปอเรชั่นจำกัด เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเรายังคงอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับอยู่กับคุณลุงสงบครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องราวของสมุนไพรกันต่อ
ครับครับครับ
นะครับ วันนี้เป็นสมุนไพรอะไรครับคุณลุงครับ
อันนี้โคคลาน
โคคาน
โคคลาน
โคคลาน
ครับ
นะครับเป็นสมุนเขาพื้นเทเขาอยู่ที่ไหนฮะคุณลุงครับผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน
เอ่อว่านจากนี้จะขึ้นโดยทั่วไป
อ๋อทั่วไปจะมี
มีโดยทั่วไป
อ๋อ
ขึ้นไม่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 ค่อยเลือกที่
ครับอืมอืม
แต่ว่าน้อยคนที่จะรู้ถึงคุณภาพของว่านโคคลานนี่
อืมฮึ
ค่อนข้างน้อย
โคคานผมเรียกถูกไหมเนี่ยฮะคุณลุง
ครับ ใช่
โคคลานนี่นะ
ครับครับ
นะครับแก้อะไรได้บ้างฮะ
แก้โรคลมชัก
ลมชัก
แก้โรคลมชัก
อืมอย่างอาการของลมชักคือส่วนตัวผมมันไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยชัก
คนที่เป็น โรคลมชักเนี่ยอาการเขาจะเป็นยังไง
โอ้โหน่ากลัวมาก
เหรอฮะ
คือโรคนี้ ส่วนมากถ้าเป็นกับใครแล้วเนี่ย
อืม
อายุจะสั้น
อืม
คือบางทีไป
คือมีสิทธิ์ตายได้เลยเหรอ
มีสิทธิ์ตายก่อนอายุ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะบางครั้งบางทีไปชักใกล้น้ำ
ครับ
ใกล้กองไฟขับรถพวกนี้
อืม อืมอืม
โรคนี้อันตรายมาก
คืออยู่ดีๆปุ๊บลมชักมันก็จะขึ้นก็
มันจะมันจะ
ขึ้นมาเองเลย
ชักขึ้นมา ชักมาเองเลย
อ๋อ
บางคนเนี่ยวันหนึ่งชักสามหนสี่หน เมื่อทานตัวนี้มันก็จะเริ่มน้อยลงไปน้อยลงไปลงไป
อืมอืม
และในที่สุดก็จะไม่ชักอีกต่อไป
ก็จะกลายเป็นคนปกติเลย
เป็นคนปกติธรรมดา
อ๋อ
แต่ต้องทานกันค่อนข้างนาน
อืมอืมทานแบบต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ
ต่อเนื่องค่อนข้างนาน
คือทำเอ่อคือมาต้มกับน้ำ
ต้มกับน้ำแล้วเนี่ย
แล้วดื่มเลย
เดิมเดิมกินทุกวันส่วนมากโรคลมชักและประสาทเนี่ยจะจะผิดปกติ
อืมอืม อืมอืมอืม
เมื่อประสาทผิดปกติก็ จะชักแล้ว
อืมอืมอืม
เมื่อทานตัวนี้
ครับ
ทุกสิ่งของร่างกายจะทำงานเป็นปกติธรรมดาโดยทั่วไป
อืมนะครับนี่คือโคคลานนั่นเอง
อ่าน่าจะจำเอาไว้
นะครับ
น่าจะเป็นประโยชน์มาก แล้วเป็นกันเยอะด้วย
อืม
เป็นกันเยอะด้วย
นะครับอ่านี่อีกหนึ่งตัวอ้าวมีอะไรอีกหนึ่งตัวครับคุณลุงครับ
ครับ ก็ยังมีอีกหลายอย่างนางพญาดงหลวงก็ถอนพิษต่างๆนางพญาดงหลวง
ครับ นางพญาดงหลวง อันนี้คือถอนพิษถอนพิษอะไรครับคุณลุงฮะ
เอ่อ แมลงสัตว์กัดต่อย
อ๋อ
พวกงูพวกอะไรเนี่ย
อืมอื
นี่
ม
เอาไปแปะเท่านั้นเอง จะไม่เจ็บจะไม่ปวดเลย
อืมสมมติว่าผมโดนตะขาบ
ครับ ปั๊บมันจะปวดใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็เอาเอาใบมา แล้วขยี้ขยี้ขยี้
อืม อืมแปะเลยอ่าฮะ
แตะเลยแปะทิ้งไปสักครู่เดียวแต่กัดปั๊บแปะปุ๊บมันจะหายจะจะทุเลาค่อนข้างเร็ว
อื
ถ้าทิ้งข้ามวันข้ามคืนนี่มันจะช้าไป
ม อืมอืม
เพราะงั้นถ้าหากโดนปั๊บเนี่ยตับแปะปุ๊บจะค่อนข้างเร็ว
อืมนะครับเอาขออีกนิดสักหนึ่งตัวมีอะไรอีก
ก็ พญาร้อยลาก
พญาร้อยลาก
ครับ
นะครับอันนี้คือช่วยอะไรฮะ
อันนี้ ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดี
ครับ อ๋อเหรอฮะอะไรอะไรครับคุณลุง
ผู้หญิงจะกินทานเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะ
เลือดลมมันจะดีเนี่ย
เลือดลมจะดีผิวพรรณจะเปล่งปลั่ง
อ่า มีน้ำมีนวลผู้ชายล่ะฮะ
ผู้ชายก็เหมือนกันไม่นับแล้วก็เพิ่มพลัง
นะครับเพิ่มพลังพูดตรงๆเลยเพิ่มพลังทางเพศใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ
คนเรามีพลังทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีหมด
เมื่อร่างกายดีเนี่ยมันก็จะดีไปหมดเลยว่างั้นเถอะ
ทุกอย่างก็ดีหมดเลย
นะครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าวันนี้ก็เป็นอีกสารสมุนไพรกันแล้วกันนะครับที่ฝากให้คุณผู้ชมนั้นได้ศึกษากัน
ครับ ครับครับ
นะครับก่อนที่สมุนไพรของเรานี่นะครับจริงแล้วมันมีอยู่ทั่วไปนี่แหละ
ทั่วไป
นะฮะเราต้องเรียนรู้นะครับเราจะได้เห็นคุณค่าของสมุนไพร
ใช่แล้ว
บางทีอยู่ตามพื้นเนี่ยถางทิ้งไปก็มีขึ้นไปถางเผาทำลายไปก็เยอะแยะ
ไปชักไปถอนทิ้งน่าเสียดายมาก
อืม อืมนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราจะทำอะไรที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพแบบนี้นะครับที่สำคัญคือการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นั่นเองครับ
ใช่ ครับ
ซึ่งคุณลุงบอกว่าขาดไม่ได้เลยคุณลุงใส่ทุกวันเนี่ยประจำเนี่ยนะคือปุ๋ยอินทรีย์บางขนาดตามมดเขียว
ปุ๋ยอินทรีย์ กรามดเขียวขาดไม่ได้เลย
อืม
ปุ๋ยต้องการมาก
ครับผมนะครับและนี่ฮะคือสิ่งที่เราอยากจะมอบให้กับคุณผู้ชมนั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจเขาบอกว่าโอ้โหคุณลุงครับอยากจะโทรมาถามคุณลุงจังเลยในเรื่องของสมุนไพรต่างๆนะครับโทรมาได้ที่เบอร์อะไรครับ
ครับ ครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ สาม แปด สาม ศูนย์ แปดโทรมาได้เลยครับที่นี่ครับ
โทรมาได้เลยครับยินดีครับตอบปัญหาในเรื่องของสมุนไพรนะครับหรือแม้กระทั่งนี้ฮะในเรื่องของปุ๋ยมดเขียวของเราก็เช่นเดียวกัน
ครับ ได้เลยครับ
คุณลุงยินดีตอบให้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
ต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด